เพลงอกหักจากลำโพงมาแชวท่วงทำนองกระชากหัวใจ ขึ้นคอร์ดสีร้องว่าเจ็บเจียนตายน้ำตาพี่กระจายหยาดลงแก้วบลันดี อีน้องคนงามใหญ่จึงทิ้งพี่ไป ใหญ่หัวใจเจ้าจึงรวนเร ทิ้งพี่เมารักจมอยู่ในทะเล ดังเรือตั้งเกเซไปเซมามีคนพบเจอเธออยู่เยอรมันได้ผัวฝรั่งฐานะร่ำรวยแตกต่างจากพี่ไอ้ผัวเฮงสวยยืนงงงวยเพราะไม่มีกระตัง บุรุษนักรักต้องเสียเชิงใจให้ยอดนารี ใจดวงนี้ถูกเธอฆ่าตัดตอนหลอกให้รอหลอกให้รักอกพี่ร้าวรานแม่บังอ่อนโคตรแรงน้ำใจ บ้านหลังนี้จึงมีแต่ชายชะกันชีวิตประจำวันต้องอาศัยบลันดีกลบเกลื่อนรอยร้าวบาดแผลที่มีเพราะถูกสตรีย่ำยีหัวใจ ต่อให้เป็นพิษสุราเรื้อรังตับไตพี่พังพี่ก็ยินดีให้มันตายตายไปเลยก็ดีเพราะเธอกับพี่นรกขุมเดียวกัน บุรุษนักรักต้องเสียเชิงชายให้ยอดนารี ใจดวงนี้ถูกเธอฆ่าตัดตอนหลอกให้รอหลอกให้รักอกพี่ร้าวร้อนแม่บังงอนโคตรแรงน้ำใจ บุรุษนักรัก ต้องเสียเชิงชายให้ยอดนารี จิตใจดวงนี้ถูกเธอ ฆ่าตัดตอนหลอกให้รอหลอกให้รักอกพี่ร้าวร้อนแม่บังงอนโคตรแรงน้ำใจ บ้านหลังนี้จึงมีแต่ชายชะกัน ชีวิตประจำวันต้องอาศัยบลันดีกลบเกลื่อนรอยร้าวบาดแผลที่มีเพราะถูกสตรีย่ำยีหัวใจ ต่อให้เป็นพิษสุราเรื้อรังตับไตพี่พังพี่ก็ยินดีให้มันตายตายไปเลยก็ดีเพราะเธอกับพี่นรกขุมเดียวกัน สวัสดีครับบุรุษนักรักนะครับ บุ๊ค ศุภกาญจน์นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็เราจะใช้คาโป้คาบที่ช่องที่4นะครับเพื่อที่จะให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับในเพลงเลยนะครับผมเป็นคีย์ต้นฉบับนะครับถ้าไม่ใช้คาโป้ก็ได้เช่นกันนะครับเสียงก็จะร้องต่ำขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มคอร์ดนอกนะครับไม่ต้องใช้คาโป้แต่ว่าที่ใช้คาโป้ ก็คือว่า อยากให้เสียงตรงตามคีย์นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีคาโป้สามารถใช้ปากกานะครับแล้วก็เอายางรัดได้เลยนะฮะรัดแน่นๆนะครับผมช่องที่4นะครับเสียงจะตรงตามคีย์เลย สำหรับเพลงนี้นะครับผมจะมาเน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับผม ตีคอร์ดง่ายๆแค่2จังหวะหลักๆง่ายๆนะครับจะมีจังหวะเต็มห้องแล้วก็จะมีดีดลงนะครับผม จังหวะเต็มห้องผมจะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับจะเป็นจังหวะประมาณนี้ที่ใช้เกือบทั้งเพลงเลยนะครับผมเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปได้เลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลง เพลงอกหักจากลำโพงมาแชว ท่วงทำนองลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นคอร์ดซีขึ้นขึ้นลงลง ตาพี่กระจายยานลงแก้วบลันดี น้อง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงเจ้าจึงรวนเร ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม จังหวะก็จะเป็นจังหวะประมาณนี้ทั้งเพลงง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็จะมีช่วงดีดลงหนึ่งครั้งจะอยู่ในช่วงท่อนฮุกท่อนกลางนะครับผม อกพี่ ร้าวร้อนตรงนี้นะครับอกพี่ ร้าวร้อนจะเป็นคอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด G เราจะดีดลงแค่หนึ่งครั้งนะครับผมจะใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้นะครับผมอกพี่ ร้าวร้อน จะประมาณนี้นะครับผม ก็คือ2จังหวะหลักๆนะครับตัวหนังสือสีน้ำเงินแล้วก็ตัวหนังสือสีม่วงนะครับ สำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกจะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้น้ำแน่คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเธอ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน